โอเคครับผมวิดีโอนี้ก็คืออ่า งานของซานี่น่าจะหมดแล้วนะผมก็เลยจะคิดว่าน่าจะย้ายซานี่ลงไปช่วยแคทข้างล่างนะครับผมที่งานทะเลนะครับเดี๋ยวก็จะได้ไปเปิดบ่อด้วยกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาไปเปิดบ่อด้วยกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้จะย้ายซานี่เลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ไปครับมา ก็เลยจะได้ย้ายเลยนะครับ เพราะว่างานของซานี่น่าจะหมดแล้วนะครับก็เหลือไว้แค่ เจ ซี บี ก็น่าจะพอเพียงพอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละว่าไปจะกระพูดอะไรนะครับผม โอเคปะ นะผมย้ายกันเลยย้ายกันเลย ไปเลย ไปครับมา มาครับมาย้ายครับย้าย ถามว่าจะกลับมาไหมก็อนาคตละกันนะครับคุณผู้ชมครับก็อาจจะกลับมานะครับผมเพราะว่าอาณาเป้าหมายหลักก็คือเราย้ายซานี่มาเพื่อกู้รถ เจ ซี บี แต่ว่าได้อยู่ยาวครับผม ได้อยู่ยาวเลยครับคุณผู้ชมครับแม่อยู่กัน สองสาม งานเลยนะครับผม มา โอเคครับเดี๋ยวเดินทางขึ้นกันเลยครับผมคุณผู้ชม เดินทางขึ้นกันเลยเดินทางขึ้นกันเลย เดี๋ยวตัวออกบนทองด้วยโอ้โห เว้ยจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออ ไปเด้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  แม่งเดินยากชิบหายเดี๋ยวก็ล่วงอีกนั่นน่ะ มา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 เฮ้ยมามาด้วยกันมานะครับผม โอเคไปพอแล้ว แค่นั้นแหละคุณผู้ชมไปเดินทางกันดีกว่านะครับผมอ่ะนี่เดินทาง ผมเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วคุณผู้ชมยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ยโอ้ยอัดคลิปมาให้คุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ต้องต้องหาน้ำกินซะแล้วเนี่ยก็คือจะไปงานข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวงานข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยไปนะครับ ไป ก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหไปเดี๋ยวเดินทางออกจากตรงนี้ก่อนแล้วค่อยวาร์ปแล้วกันนะ เพราะว่าน่าถ้าถ้าย้ายแบบว่าย้ายเลยมันจะไกลเกินไปนะครับผมย้ายตอนเที่ยงนะครับผมมาเดี๋ยวไปแวะกินข้าวตามทางด้วยเนาะ ไม่กินข้าวตามทางด้วย เว้ยอุ๊ย เว้ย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  เว้ยนะครับผมไปครับป้า ไปครับป้า เอาเราต้องเลี้ยวซอยไม้นี่หว่าคุณผู้ชม มันจะมีเสียงเอ่อบุ้งกีด้วย เฮ้ยไม่ใช่เสียงเสียงเสียงไฟเลี้ยวด้วย อ๋อไฟเลี้ยวสองข้างเลยเหรอ ช่างมันเถอะ ชนปะเนี่ยไม่ชนนะครับ เออตอนนั้นเขื่อนมันอยู่ไหนอ๋อตรงนี้เหรอเขื่อนนี่ไงที่เราไปทำ <coughs> เราเคยไปทำแล้วนะครับ คือคืองานมันแบบงานมีเยอะมากนะครับสำหรับในในแมปนี้นะผู้ชม โอ้โห ตรงได้ปะเนี่ยอ๋อมาทางนี้มันจะเป็นทางด่วนเหรอ ผมตรงเลยได้ไหมเนี่ยขออนุญาตลัดเลยแล้วกันนะ เว้ย <laughs> เป็นไงล่ะนี่ครับทางด่วนของแท้ครับผม ด่วนที่แท้ทรูครับผู้ชมครับ ด่วนที่แท้ถูครับไม่แท้ถูครับผมโอ้โหแม่งน่างงมากเลยอะซอยไหนกันแน่วะซอยกลางเหรอ น่างงมากเลยอะป้ายอะนะครับผม โอ้โหเลี้ยวผิดซวยเลยนะครับ เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เลี้ยวผิดซวยจัดเลยนะ ไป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  เออไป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  ไปเลยครับไปเลย วิดีโอในโอเคครับผมเพราะฉะนั้นผมจะวาร์ปเลยแล้วกันนะครับอ่านี่ เรียบร้อย มาแล้วลูกจ้าอ๋อเดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาซานี่นี้ขึ้นไปดีกว่าโอ้โหมันเดี๋ยวเอาซานี่ขึ้นขึ้นไปแทนห้าร้อยเฮดแล้วกันเนาะ เอ๊ะแต่ผมมองว่า มันแทนกันไม่ได้หรอเพราะว่าไอ้ตัวนี้บูมมันลงต่ำมันมันทำงานได้น้อยบูมมันลงได้ต่ำนะครับผมอืมมันมันมันคือมันเป็นรถที่ทำงานได้น้อยมากนะครับเนาะมันน้อยมันน้อยน้อยในที่นี้ก็คือ อ่ามัน คือมันมันไม่หลากหลายอ่ะสมมุติว่าเราอยากขุดลึกๆคันนี้ทำให้ไม่ได้นะครับ อยากขุดลึกทำคันนี้ทำให้ไม่ได้ นะผมต้องตักดินใส่ดำเท่านั้นอ๋อมันต้องปลดล็อกเชือกก่อนนี่หว่าต้องตักดินใส่ดำอ่ะคุณผู้ชม นะครับมันได้น้อยทำงานได้น้อยมากนะครับผม อยากจะล้วงดินลึกๆอยากจะขึ้นไปที่สูงๆอยากจะล้วงเอาดินแบบว่าลึกๆต่ำๆไม่ได้นะครับทำไม่ได้ นะครับผมคันนั้นทำไม่ได้นะครับ ปึ๊บมาลงมาเลย แหมทางเขาทำใหม่ด้วยนะใครแล้วใครบอกให้มาทำอ่ะ มึงรีบไปไหนนะครับแต่ที่จะให้ไอ้นี่สร้างเสร็จก่อนโอ้โห มา ตักช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ มาดิมาดิมาดิมาลุมช่วยกันดิ บรรลัยการช่างนะครับผม อืม เออมามาตักช่วยแคทครับผม นี่ครับเทไปเลยเดี๋ยวผมใส่เอาดินตรงนี้เลย ผมเทดินตรงนี้เลยแหละนะครับผมโอ้ข้างล่างมันจะเป็นดินแดงๆดำๆนะคุณผู้ชม เออแต่เวลาตักขึ้นทำไมมันเป็นสีนี้วะ ปึ๊บลองเปรียบเทียบกันดูนะว่าแคทกับซานี่อันไหนดีกว่ากัน แต่ผมผมไอ้นี่ผมมองว่ามันตักดีนะคุณผู้ชม แล้วว่าผมชินวะ ขับคันนี้บุ้งกี่เล็กๆอ่ะบุ้งกี่แบบแคบๆอ่ะแล้วไปขับคันนั้นอ่ะบุ้งกี่โคตรใหญ่อ่ะ มันจะดูแบบต้านไปเลยนะครับไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยต้านสักเท่าไหร่นะ ตัวนี้ไม่ค่อยต้านนะครับ ปึ๊บอ่ะตักออกไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทางขึ้นเดี๋ยวเอาเอาทีหลังนะครับ เอาออกทีหลัง โอ้ล้วงได้โคตรไกลอ่ะ ล้วงได้ไกลมากอ่ะคุณผู้ชม ไปครับสบายสบายชิวๆครับผม เอ้ย ตักออกไปเลยตักออกไปเลย ปึ๊บอันนี้อันนี้เราจะเอาให้ถึงพื้นพื้นเก่าเขาเลยนะ นู่นอะเอาถึงพื้นเลยอะก็ตักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ ตักให้เร็วนะครับแล้วก็แม่นๆนะผมถ้าจะตักเร็วต้องแม่นนะครับ ดินมหาศาลเลยเนี่ยโหดินเยอะชิบหายเลยเนี่ย ดินแบบดินมหาศาลเลยเนี่ย เฮ้ยอย่าไปล้ำเส้นนัก เอ๊ะรู้สึกว่ามันมันสูงขึ้นปะ ไอ้พื้นอะ เอ๊ะรู้สึกว่าพื้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆหรอ โอ้โหถึงนี่เอง ใช่เหรอพื้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆหรอ โอ้อ๋อเท่ากันแล้วเท่ากัน หรือเปล่าวะ โอเคคนดูเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมันเท่ากันหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิ อ๋อเหมือนมันจะเฉียงเฉียงขึ้นหรือเปล่า อืมไม่เฉียงนะ เท่ากันนะ อันนี้รถก็ลงทางนี้เหมือนเดิมนะครับนะครับรถก็ลงตรงนี้เหมือนเดิม อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะขยับทางลงสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะจะทำทางลงใหม่สักนิดนึง เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวจะทำทางลงใหม่สักนิดนึงเนาะคุณผู้ชมขยับขยับไปข้างหน้าอีก